นี่มาทำลาบกันเนาะลาบหมู คั่ว นี่ก็มีหนังหมูนะ หนังหมูแล้วก็ ตับ
แบบแห้ง
อันนี้เป็นแบบแห้งเนาะ โอ้เริ่มได้แล้วนะ
แห้งนะ
มันเป็นแบบแห้งเลยเนาะ
เดี๋ยวนะ
มา โอเคแล้วเนาะ
เยอะขนาดไหน
ได้เลย
พอกินด้วย
พ่อกินด้วย อันนี้ใส่หนังหมูไปแล้วนะ
บอกเลย
บอกแล้ว ก็กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะ หนังหมูมันสุกแล้วล่ะ เริ่มใส่ผักชีต้นหอมเนาะ ทำได้ทั้งครอบครัว ได้ นี่ใส่ตับไปแล้วนะ ตับสดนะเนี่ย
ตัวติด หม้อสดได้
ไว้เย็นได้เลยเนาะ
พ่อกินด้วย
ใช่ ก็รู้ว่าพ่อกินด้วยแต่เราจะกินหมดไหม <laughs> หมดเหรอ หมดก็ทำใหม่ ใส่ผงนัวไป อันนี้ถึงขั้นตอนการปรุงแล้ว
เยอะเยอะ
ใส่เยอะๆได้ไม่เป็นไรหรอก
นั่นตามปริมาณ
ตามปริมาณ มันไม่ได้ทำให้ผมร่วงนะ มันกินได้ผงชูรสคนไปพูดเกินเหตุ นะ
แบบแห้งหรอ
อันนี้เป็นแบบแห้ง ชูรสอะกินได้ทำไมจะกินไม่ได้ อันนี้เป็นแบบแห้งค่ะ โอเค มะนาว ใส่มะนาวไปแล้ว อืม
ปลามา
ใส่น้ำปลา โอเค อันนี้พริกป่นพ่อคั่วเองนะคะ พริกลาบพริกป่น เออ
โอ้ย
คั่วเองจะแซ่บเนาะ ฉุนเลย ทำกินทำขายได้เลยนะ เสร็จแล้วประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราใส่ข้าวคั่วไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ตอนในจานทีเดียวเนาะ